สวัสดีครับ พบกับช่องพาหาพาม่วน มื้อนี้เฮาก็จะมา พามาชมเรือนะครับ อันนี้เป็นลำแรกที่ลงน้ำเที่ยววังหันนะครับ แล้วก็มื้อนี้เฮา เฮ็ดลำนี้ก็ยังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์นะครับ คือ ยังทาสียังเหลือทาสีด้านในนะครับ สีด้านในยังบ่ทันทา นี่ครับ บล็อกนี้ก็จะออกมาแบบนี้แหละครับ แบบเดียวกัน เป๊ะเลยนะครับ นี่ครับ ออกมาแบบเดียวกัน บล็อกเดียวกันนะครับ ลำนี้เป็นพิณสีน้ำเงิน กาบด้านบนนะครับ เป็นสีน้ำเงิน นี่ครับ ตัวลำที่เอาลงน้ำ ตัวนี้จะเป็นตัวแถมนะครับ ตัว ตัวแผ่นมีเนียม นี่ครับ ผมจะจับน็อตไว้ นี่ครับน็อตสองตัวกันหลุดนะครับ กันหลุดเวลาเราเอาแท่นเครื่องมาใส่เราก็จะคาบ คาบประกับ ใส่นี่ แล้วก็หมุนน็อตใส่ตรงนี้ หมุนน็อตประกับใส่เพื่อมันจะบ่ได้บีบใส่ไฟเบอร์เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรอง จะเป็นตัวรอง ก่อนไฟเบอร์นะครับ เป็นตัว safe อีกชั้นหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เอาลงน้ำแล้ว เบาครับ ลำนี้นี่ เป็นรุ่นบางนะครับ ลำพิณสีแดงนี่ เป็นรุ่นบาง ส่วนสีน้ำเงิน ส่วนตัวพิณสีน้ำเงินนะครับ ตัวพิณสีน้ำเงินนี่เป็นรุ่นหนา รุ่นหนานี่จะอยู่ประมาณแปดสิบหกกิโลครับ แปดสิบสาม แปดสิบหกกิโลรุ่นนี้ รุ่นใยแก้วเบอร์สี่ร้อยห้าสิบนะครับ เบอร์สี่ร้อยห้าสิบ จะอยู่แปดสิบสามถึงแปดสิบหกกิโลนะครับ แต่ว่าถ้ารุ่นนี้นี่ใยแก้วเบอร์สามร้อยนะครับ เบอร์สามร้อยสามสั้นคือกันครับ แต่ว่าต่างแค่เบอร์ของใยแก้วนะครับ จะอยู่ที่เจ็ดสิบสามกิโลนะครับรุ่นสีแดง พิณสีแดงนี่ แต่ว่าสีสีพิณตัวสีแดงสีน้ำเงินนี่เฮาสั่งได้นะครับ ว่าจะเอาสีใดแต่ว่าถ้าสั่งนี่ก็ต้องทาแน่นะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้เลยก็คือ ตัวใดผมเฮ็ดแล้ว คือสองลำนี่ก็ บ่ได้ทานะครับก็มีแต่มาเอาเลย นะครับสองลำนี่ มื้ออื่นนี่ ผมก็ทาสีทางในลำนี้แล้วนะครับ ลำตัวหนา ก็สิมีให้เลือกสองรุ่นนี่แหละครับ ความยาวส่ำกันกว้างส่ำกันลึกส่ำกัน ต่างกันที่ ความหนาซื่อๆความหนาต่างกัน สิบ สิบสามกิโลนะครับสิบกิโลหรือสิบสามกิโลนี่ครับตัวหนึ่งแปดสิบหกตัวหนึ่งเจ็ดสิบสามนะครับ ตัวนี้เป็นแปดสิบหกกิโล ตัวนี้เป็น รุ่นเจ็ดสิบสามกิโลนะครับสั่งมานี่ ด้านในก็จะเป็นท่าสี สีตัวเดียวกันนะครับ เป็นสีฟ้าตัวนี้ นะครับ สีฟ้า เฮาผสมมากับน้ำยานะครับเป็นสีที่ผสมมากับน้ำยา ท่าด้านในตัวนี้ยังบ่ทันท่านะครับ ถ้าท่าแล้วก็จะเป็นคือลำนี่ครับอุปกรณ์แถมก็คือกันครับ อุปกรณ์แถมกับตัวเดียวกัน ก็มีตัวนั้นแหละครับตัวแผ่นมีเนียมด้านหลังแหละครับ ตัวอุปกรณ์แถม หัวเรือเฮานี่ก็จะมีกันลื่นนะครับ ตรงด้านหัวเรือ กันลื่นกันเมิน แล้วก็ภาคตรงนี้ ภาคตรงหัวเรือนี่ เพื่อ เวลาเฮาตึกแหนะครับ เฮาจะเอาสายกระไดเคี่ยนใส่นี่ถ้าเป็นทางผมนะครับทางผมจะเป็นเอาสายกระไดเคี่ยนใส่แหเคี่ยนใส่ ถ้าเป็นเรือรุ่นเก่านี่เคี่ยนใส่บ่ได้นะครับมันจะหลุดออกไปเลย ตัวนี้เคี่ยนภาคตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกตัวล็อก ตัวที่ตึกแหนะครับ สายกระไดตึกแหนะครับลำนี้ก็เป็นคือกันครับ บล็อกเดียวกันนะครับออกมาลักษณะเดียวกันนะครับ เบิ่งรูปด้านข้างครับ นะครับ จะออกมาคือกัน ตัวนี้สียังบ่ทันได้ เงานะครับผมบ่ทันได้ ขัดอยู่บ่ทันได้ลงสีเพราะว่าบ่ทันได้ปั่น ขัดเงานะครับ เพราะว่ายังบ่ทันแล้วคัก ก็ถ้าลงพร้อมกันนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ เบอร์โทรครับศูนย์ แปด หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง หก สอง เจ็ดนะครับ เป็นเรืออุบลนะครับเรืออยู่จังหวัดอุบล นะครับ อยู่แถวศาลากลางใหม่นะครับ บล็อกนี่เรือแบบนี้รุ่นนี้ แบบนี้รุ่นนี้นี่ มีของผมเจ้าเดียวนะครับ นี่ครับ ความแข็งนี่ แข็งครับบ่คือรุ่นเก่า รุ่นเก่าจะเป็นไม้ ว่างขวางแล้วก็ไม้อัดปูแล้วก็หุ้มไฟเบอร์แต่ว่ารุ่นนี้เป็นไฟเบอร์ล้วนๆนะครับ เป็นไฟเบอร์ล้วนๆเลย แข็งคือกันครับตัวนั้นรุ่นบางตัวนี้รุ่นหนา ต่างกันนะครับ แต่ว่าโตโตพินนี่ ความหนาส่ำกันนะครับ โตพินโตสีแดงกับสีน้ำเงินผมใส่เบอร์สี่ร้อยห้าสิบ แต่ว่าโตต่างแค่โตเรือนะครับ ที่ความ ความหนานะ ความหนาต่างแค่โตเรือ แต่ว่าโตพินด้านบนผมใส่ตัวหนาให้ เบิดทุกรุ่นนะครับ ครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เป็นเรือ รุ่นใหม่ ของจังหวัดอุบลนะครับ เป็นเรือรุ่นใหม่บอกใหม่ เจ็ดเมตรยี่สิบห้านะครับ กว้างเก้าสิบสอง ความลึกนี่อยู่ที่ความลึกของโตเรือนะครับ จาก หลังพินหา ท้องเรือ จะอยู่ที่สามสิบแปดเซนนะครับ จะลึกกว่าทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นที่เฮ็ดมามีสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกเต็มที่สามสิบหกครับ ตัวนี้จะเป็นอยู่ที่สามสิบแปดนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ครับผม สวัสดีครับ